กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศ หลังฝนตกเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเขาที่เกี่ยวไว้นะ มันจุ่มน้ำจุ่มน้ำเบิดเลยนี่นะ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ท่านผู้ชม จมน้ำเบิดเลยพี่น้องเอ้ย หมากมัน โตเพื่องต่ำเนาะ โตเพื่องต่ำบ่มีหมองว่าง ฝนตกน้ำล้นไห้ล้นคัน มันหลดจมน้ำเบิด สภาพ สภาพเขา มันสิออกงอกเบิดปลาแหละ จากมือใดพายุสิเบิดพี่น้อง จากมือใดจังสิได้กู้ สภาพเขาที่เกี่ยวไว้ ในนา มืดมาอีกแล้วพอ มืดมาอีกแล้วฮะกะขาดเม็ดไปเมื่อกี้นี่ ฝนมืดมาอีกแล้วปะลุงเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องแคทน้ำเด้อจ้า เกี่ยวเขามือแรกกับฝนตกห่ำ ก่อยแก่เบิดเลยเขาก็ได้ ปลาลุงเอ้ย มีแต่ถาผ้าถาพ้นเนาะ นี่ น้ำจะสิถ่วมพรเขา กันเสือกก็สิเสือกขึ้นมาไว้ในซ้ายอันนี้ปลาลุง โมเมนต์หน่อยๆเนาะ หน้าแปดเก้าไห้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าให้เอารถลงเลยว่าซั่นเอารถลงเกี่ยวเลยน้องแคทว่าซั่น มันก็พอได้อยู่พี่น้องเพราะว่า ถ้าเฮาขายเขา เศร้ากว่าสอบนี่มันก็จุบแล้วเนาะ จุบแล้วกับอัน ค่ารถเกี่ยวนะแต่ว่า คิดเฉลี่ยแล้วมันก็ จักสิเอาไปตากในไสพี่น้องเอ้ยฝนตกคู่มื้อนั่น เบิ่งแน่เขา โตเพื่องมันบ่สูง โตเพื่องมันบ่สูงแหละ อืมจมน้ำ พี่น้อง จมน้ำ เบิดเลย เสือก็จักสิเสือขึ้นไปไว้ในไสพี่น้องเอ้ย ผู้มาอีกแล้วมืดกำดำเขียวมาอีกแล้วดีอย่างหนึ่งในปลาลุงเอ้ย หน้าหญ้านี่ มันเป็นนาดินทรายเนาะ ยามไถดำนะพี่น้อง บ่ได้คาด ไถและดำไปน้ำลังโลด มันแข็ง บ่มีหญ้าพี่น้อง ว่าบ่มีก็มีอยู่แต่ว่า บ่ถึงขั้นว่าหลายเนาะ ทางนี้ก็ก่อยเบิดเลย โอ้ ให้ภาพมันบรรยายเองเนาะพี่น้องน้องแคทกับบ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังเนาะลงมาเห็นเขาจมอยู่ใต้บาดาลแล้วโอ้ เศร้าใจพี่น้องเอ้ย คันขำจูนี่ก็ยังไข่เด้พี่น้องเพราะว่ามันสุกบ่ทันได้คักเนาะ อันนั้นตี้มันก่อยเบิดเลย มันหักลงเบิดเลยขาดคอห่วงเบิดเลย ว่าน้องแคทก็ เอาออกมาหน้าพี่น้อง เกี่ยวเขาแล้วออกมาเกี่ยวเขาแล้วน้องแคทก็เอาเขาบ้านคือเก่าดอกเนาะ ไผกะเกี่ยวเซลเซลพี่น้องเอ้ย นี่แหละบัดเบิดพ้นนี่กะ จักสิจังได้แหละ จักมือได้แหละมันสิเบิดพ้นก็ได้ เพื่อเบิดพ้นนี่เขามันก็ก่อยก็ หักคอห่วงลงเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งมันสุกเบิดเลย น้ำจนว่าเต็มไหหน้า ผัดมืดมาอีกเลย มืดมาอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ ตกตั้งแต่สี่โมงแรงของเมื่อวานนี่เนาะ มื่อนี้ก็ตกอยู่บนมือผู้พี่น้องเอ้ย อากาศนะ ถึงผ่านะ มืดครึ้ม ลิ้นอยู่แสะแสะบัดคอยบันแห้งบัดคอยบันแห้ง เปิดมือเอาซะซื่อๆมื้อนี้นะ ฮักก็ได้ลงมาใกล้ให้หน้าลงไปเบิ่งผัดว่าเขาจมอยู่ใต้บาดาลเบิดเลย ขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็ฝากรับชมให้จบคลิปเนาะ พบกันคลิปหน้าสบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง